ถ้ามันเป็นประเภทที่ละลาย ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าใส่ไหมร้อยไหมมาก็จะเป็นไหมที่มันละลายครับมันเลาะได้ครับ
อ๋อค่ะ
ถ้ามันไม่ได้เป็นภาวะซิลิโคนเหลวกินเนื้อ
อืมชื่อพี่เอเจ้า มาจากละปูนค่ะ เคยร้อยไหมจมูกกับฉีดซิลิโคนเหลวมาหนึ่งครั้ง พอฉีดไปได้สักระยะหนึ่งมันก็ยุบลงไปอยู่ดี น้องข้างบ้าน น้องฟาง น้องเขาสวยมาก น้องฟางก็เลยแนะนำว่าพี่เอที่นี่เลยมาที่ Eastclinic เลย หมอเบสให้คำปรึกษาดีมากทำให้เราแบบมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเนาะกุมภาใช่ตั้งแต่เดือนกุมภาตอนแรกจะได้คิวเดือนหน้ามิถุนาหมอก็บอกว่าซิลิโคนเหลวมันยังมีนะพี่เอไง
เนาะ ตั้งแต่กุมภาเลยเนาะ
เหมือนซิลิโคนลอยด้วยข้างบนอ่ะจ้ะสันข้างบนจะยุบลงหน่อยแต่ปลายจะพุ่งมันจะได้ดูหวานๆ
ฉีดยาชาเนี่ยเจ็บไหม
บ่เจ็บเลยเทคนิคหมอดีมากเลยอะทำที่อื่นมาแบบว่าเจ็บกว่าเยอะมากที่นี่นี่ขนาดตอนฉีดยาชาแทบบ่เจ็บเลยอะอ่ะหนึ่งอ่ะ
อันหนึ่ง
อืม
โอเคก็เห็นทรง
ชอบมากทรงจมูกสวยมากชอบ
หน้าเปลี่ยนเลยไหมพี่
ชอบหน้าเปลี่ยนเลยค่ะมันมากึดว่าทำได้โด่งขนาดนี้อะขนาดผมมีซิลิโคนนะเนี่ย
อันนี้คือของพี่เอคือบะหมี่ซิลิโคนทั้งแท่งเลย
ใช่ไร้ซิลิโคนค่ะ
ไร้ซิลิโคนพอดีกว่า
ใช่อะเหมือนเล็บที่หมอออกแบบคือตั้งแต่ตอนแรกเลยเพราะหมอก็ถึงบอกว่าของพี่เอ๋ไม่น่าจะต้องมีซิลิโคนนะอย่าเจ้า
อือหือระยะยาวดีกว่าเนาะเพราะว่า
ใช่